สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อ มื้อนี้ Sawphaeng กสิพา FC นะพาพี่น้องพาป้าลุงไปเบิ่งเขยเฒ่า เฮ็ดงานพี่น้อง
มันหล่นนะครับ
เฮ็ดงานคือเก่าทำงานคือเก่า
มันง่ายไปมันหล่น
เพิ่นเฮ็ดงานอีสังนอกบัด
ไปเบิ่งหาซื้อเขา
แอบเบิ่ง แอบเบิ่งก็ว่าหูโต อืม
ล้างทำความสะอาด ไอ้กำแพงตัวนี้เรื่องทาสี
อืม ไอ้ ปัดปัดโฮมกันแล้วมาโกยออกนำแน่
พอไอ้ลอกก่อนดิโถ บายดีพี่น้องบายดี
โอ้ยใส่สีแดง
วันนี้ สีแดงนะฮะ แดง
ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ยังไง
มันจะเรียกมันคิดอยากได้สีแดงซื่อๆนี่ แดงทั้งเซ็ตเขาเรียกแดงทั้งเซ็ต
ไหนเกิบยังบ่แดงมันก็บ่แม่นเซ็ตเลย
เออเนาะ ใส่
เอาโกยมาเอาออกเลย
เกือบสีแดงผันเมิด
เฮ้ย ถ้าบ่โกยออกมันทำงานบ่ได้เลย
เออก็ได้
โฮมๆกันเจาะๆ เมื่อนี้เคยเฒ่าเนาะยิงเพดานแล้วแล้วเฮ้ย
แล้ว
อุ้ยคือแล้วไวแท้
ยังไงน้องไง ทาสีเพดานไหนอยู่
ว่าคือแล้วไวแท้
แล้วมัน ควรก็ทาแผ่นใส่มันยากมันทาแผ่น
ของมือน่ะมันเสียแล้วแล้วเนาะ
มันว่าเพิ่นสิใส่คิ้วนี่ก็บ่ทันได้หาคิ้วอยู่ ว่าจะไปหา ไปมื้อเช้าก็ลืมถามเพื่อนยายบุ๊ก
นี่บ่
จังว่านะว่าสิลืมถามว่าเพิ่นมีอยู่บ่
คือเห็นแต่แผ่นเรียบคิ้วบ่มีนะ
ถ้าบ่มีห้านเสียโค้งนะ ไปสอบถามเบิ่ง
นี่ตอนนี้เพิ่น ลงสีเลยเนาะพี่น้องสีห้องพื้นนะนี่
ที่ห้องพืช
สีห้องพื้น
ให้น้องผ้าใหายเบิ่งผลงาน
เพราะว่าเฮือนหลังนี่นะ
เนียบหรือเปล่าเนียบไหม
เฮือนหลังนี่นะบ่ทันทาสีห้องพื้นบ่ทันทาหยังเลย
เห็นใจ
ทาแต่ทางนอกตะกี้
ว่าตอนนั้นมันคอมันหกเนาะใจสิท่าตัวใด
บ่แม่นแต่ข้าวเฮ็ดเฮือนหลังนี่นะ
เออกับแม่น
มันก็บ่ทันมีงบซื้อสี
แต่ตอนอ่านมาท่าน่ะ ห้างยังอยู่มาท่าหลอกใหม่ที่มาตกแต่งสีภายนอก สีสมสีเขียวขนาด มาตกแต่งสีใหม่เด้เนาะ
นั่นแหละทาแต่ทางนอก ไปเบิ่งอัน สีมือยิงเพดานเคยเฒ่าบ่ งามอยู่บ่เป็นตาอยู่บ่ เฮ็ดเว้นอยู่บ่ มื้อนี้เพิ่นเอาน้องเพิ่นมาซอย
ได้ไม่หู้ละ มองได้ไม่หู้เลยจะไปตีกัน ต้องไปตีคนที่เฮ็ดปูนเด้อ
นี่ยิงเพดาน
เป็นหู้นะ เป็นบ่หู้โป่ง
หืม
บริท่าแต่พนังมันท่าแต่โลโก้
แค่ นะแค่มันโค้งมันเข้าได้
ถ้าแม่นว่าเฮ็ดแต่เช้ามื้อน่ะมื้อเดียวแล้วเนาะ
อืม
จนเที่ยงจังได้เฮ็ด
แม่เที่ยงกันเห็ดกันแล้วฝนตกเพิ่นไปหาเก็บเครื่องเพิ่นเนาะ มันตกมันล้มเด้
เอออาโต๊ะเครื่องข้างหลังเทิงเนี่ย
ก็แบบกันแล้วแล้ว
แล่ลง เฮ้ยนี่ไม่ยาวเลย
ยัง
สีสิเข้าตา จ่อคน
ก็มีโลโก้ มันไปหาแว่นมาใส่แล้ว
ไอ้ทรายที่
โอ้ย ถ้าใส่แว่นสิเฮ็ดหุ่งบ่เนาะ
เห็น
ตอนแรกว่าจะให้มาทาสีน่ะ แล้วว่าจะไปโกยทราย เนี่ยทาสีทาให้
เจ้าสิไปยังเกาะ
จะไปโกยทราย
ทรายเจือ
เออทรายเจือนน่ะ
สิไปโกยอยู่ซะตอนนี้
มันก็ว่าสิไปหั่นแหละแต่
เนาะโกยขี้ดินออกก่อน
เพราะว่าม่านเมียเพราะว่าให้มาโกยขี้ดินอยู่ข้างในนี่ก่อนตัว
โอ้ยก็โกยออกก่อนจังไปโกยทรายก็ได้ มาดูพี่น้อง มาตีเมียว่าสิไปโกยทรายอยู่ทางนอก ว่าเมียให้โกยทรายอยู่ข้างในสิบ่ไปทางนอกละบาดนี้
มันยากหลาย ดู มันต้องเอาน้ำมาอัน มันโค้งก่อน
บ่เอาออกก่อนจังเอาน้ำมา
แหมเมื่อไว้ก่อนนี่มันฝุ่นมันคุ้งเลย ต้องเอาน้ำมา
โอ้ยเห็นหุ่งอยู่เด้อ
ซิดแต่เวลาน่ะเวลาเขากวาดแล้วมันจะเป็นก้อนเป็นก้อนไปมัน
เปิดไพ่ให้เฮาหน่อยเด้อเห็นหุ่ง
ง่ายได้
โอ้แจ้งป่านนี้ยังให้เปิดไฟ ก็พูดกลางๆอยู่
น่ะ
ถ้าเป็นอยู่บ่คือหย่อยปกๆแท้
โอ้ยมันธรรมชาติ ของสีน้ำเฮ้ย บ่เป็นอะไรเบิ่งว่าแถวนอกน่ะ
อันนี้ก็สีมือเคยเฒ่าเนาะพี่น้อง
เสียบกับหู
ประตูเหล็กดัด
ไอ้ โอ้ยท่าสีโคตรปานนะ
โคตรแล้วนะ
โคตรไว้ไว้
การขโมยใช่นี่ก็สีมือเคยเฒ่าเฮ็
วาง
ดง่ายๆเนาะพี่น้อง ไล่ง่ายๆ
เดี๋ยว เอาน่ะหลอดไฟมันก็มีสีสีดาสีหัว
อุ้ยเฮ้ยเก็บเนี่ยเฮ้ยอันนี้เจ้ากันนี่ กล้องอยู่
เจ้า ยังบ่แล้วพี่อ่ะ
เก็บสั้นขึ้นแน่พลอยก็ได้มันเกะกะ
โอ้ยนักกัน ว่าสิปูกระเบื้องเองนี่
ปูเป็นอยู่บ่
จำปูกระเบื้องบ่อยากจะโชว์
ขี้โม่ ขี้โม่
บ่อยากจะโม้
ฉีกออกได้มันจังบ่นัก
คนเท่า นกคนเท่าสื่อลายเพิ่นนะ
นกคนเท่า
โอ้ย เบิร์ดนี่เดี๋ยวเบิร์ด
หนูขนเทา
เนี่ยเบิร์ด
ละสบายดีป่ะลุงเนอะ
สบายดีอยากจะไปใหญ่ลง
อีหลามาแต่สาย
หน้าแต่ห้องเรียน
มาแต่โรงเรียน ย่างมาบ่ ย่างก็พาย
นางก็ปู
เมื่อนี้ได้จ้องบ่ ก็มือตากแดดเมี่ยงเมี่ยงนั่นนี่ละจังไข่ ได้สิย่อขึ้นมาสูงยังเฮ้ย
เอามันเป็นชั้นเดียวกันเบิ้งลาทำไมลูก
บ่พอแล้วพอแล้ว นี่มีแต่เอาตัวนี้ไปห่ม
โอ้ยมันหนักกระเบื้องเนาะ
นักสำเมียอยู่
โอ้ยมันก็บ่หนักคือเมียเลย กระเบื้องกับเมียบ่สิน้ำหนักมันก็แตกต่างกัน
อุ้มเมียขึ้นอยู่
โอ้ยก็ขึ้นนั่นแหละ
อย่าว่าหาว่ากระเบื้องนักกว่าบ่หาว่ากระเบื้องนักกว่า
ใจเบิ่งหาลอง
บ่แม่นหาว่าคอย
เอากระเบื้องน่ากลัวจังเลย
บ่แม่นหาว่าคอยนักกว่ากระเบื้อง บ่เคยสิย่อขึ้นค่ะ
บอกว่ากระเบื้องมันหนักกว่า มันหนักคนละแนว
เอาบอกอย่าย่อมันหนักก็ได้
เอาย่อขยับมาสิ
ยังสิแก้ใส่อยู่กะ
บอกแล้วสิกว่านี่นะมันเกะกะ ลาถอยลูก
เฮ้ยผ่ากลางนี่มั่งออกได้อยู่เฮ้ย
ได้เลยนี่นะนี่
เอาไปสัก มั่งให้หน่อยติ
นี่
เออเอามา พอได้ปีเลย 2-3 ปีเลย
อามาชอบนะ อยากได้
เอาหัวไปยัง
ทองอย่าเอาไปเห็ดหยัง พี่น้องอีหละอยากได้ทอง <laughs> หัวประมาณ โบมันบ่แม่นแนวหลินถ้าเอาไปมันได้สิงามจ้ะลูกแนวมันขนาดนะ
ไม่ใจจากเบิ่ง
เปียดเปียดเปียด
คือมันหนักเลย
เคยเท่าว่าสิลองอันปูเองว่าจ้ะจักสิเป็นบ่เป็นบ่เคยปูจักเทื่อ ข่อยละย่านบ่รอด
โอ้ยแล้วโอ้ย เป็นว่ากันเนาะมีประสบการณ์ เคยผ่าน
งบบ่ค่อยหลายพี่น้อง
สิจ้างสร้างร้ายกับบ่ไหว
ช่วงนี้งบบ่ค่อยหลายเนาะ หลังจากไปดาวน์โหลดมา บ่ค่อยหลายวะ
ลอยล้อ เศรษฐกิจย่ำแย่
เบาดาวซะเนาะยังเป็นหนีเขาอยู่
ลาย นี่ช่วยให้น้องอยู่
คันมันบ่งามก็ ให้เคยเฒ่าไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปเอาเงินเฮ็ดงานมาจ้างคนปูกระเบื้องพี่น้องบ่ยาก ถ้ามึงได้มีงานก็ไปหับเนาะเคยเฒ่า
ยังจะไปตายใจ
โอ้ยจับไปจับมาอยู่พูนไปสั้นไว้แจ้ผู้เฮ้ย
อะไรยังรุด
นั่นหัวมันรุดแล้วเก็บนะแม่
แงน
เก็บ เอ้าบอกให้เก็บพี่ พื้นพี่
มันบ่แม่นหัวมานั่นน่ะฟ้าขวดน่ะ
เออ หอยนาบ่าวข่อยนะพี่น้อง หอยนาบ่าวหมักน่องตอนเมานี่เอามาผากร้านได้นี่นะ เอามาแต่มาเลผู้คนนะ เขตต่อกันเนาะ เอาไทยมาเลผู้ได้พี่น้องเพิ่นเอามานี่ ฉันเอามาผากร้านอันนี้นะ เอาไว้ดูเอาไว้เบิ่งหัวนะ ของขวัญ ในร้านก็บอกเพิ่นอีกได้ค่ะมารอบนี้เอาสีใหญ่ๆเด้อบ่าวเอาแบบ แก้วแจกันนะว่าตั้ง ดอกไม้ใส่ได้โลด เดี๋ยวสิหาเบิ่งเพิ่นน่ะ คันบ่ได้ก็เอาปลาหมึกใหญ่มาผากเด้อเพิ่น <laughs> สั่งว่าจักสิได้เด้อ มายังเคย
สมบัติ
อันกระปิดนะสมบัตินะเอาให้แม่น้องลิงเวลาอยากได้
ไว้ใส่หาให้กระต่ายอันนี้ หากระต่ายอันนี้ยาวมันแตก กินหนึ่ง จักรยาน โอ้โหวีเกาะวีกีบก็มี
<laughs> วีเกาะวีกิฟ ทินเนอร์บ่ตัวหนึ่งนะหรือยัง
กินหนึ่ง
เบิดละ เบิดก็เอาไปทิ้ง
ย่างอยู่นั่นนะ พ่อไปกินนี่ละ
อ่ะตาแพงก็สิหาเก็บแก้วใส่เคยเถาก่อนนะพี่น้องไปถิ่ม เก็บแล้วก็สิไปเฮือนดีนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้สบายดี
บายดี